ใช่
อ่าเบิง
คิดแบบกัน
ความพร้อมเบิงซะก่อน เดี๋ยวที่สั่งงานบอกงานซะก่อนเฮา มีงานแนวใด ไอ้ขั้วก็คงอยู่กับขั้วหันละซอยกันทั้งขั้วไม่ออกเอามาทั้งหมดทุกคนอยู่กับขั้ว แค่พอออกจัดการ จะแบ่งงานให้พอออก หน้าของไผ่นี่ตะนึงบอก มามา ทีนี้แม่ครัวเขาหากระติกน้ำแข็งเด้อ แกะอันนี้ใส่จะได้เอาเอาไปที่ทำงาน
เราที่พูดว่าเคยลัง
เดี๋ยวทานอาหารเสร็จเรียบร้อยโยมอุ้มโยมโอมไปกับหลวงพ่อ ไปดูสถานที่ ว่าจะทำยังไงแบบไหน
มันเคยไม่ลัง
หลวงพ่อจะเป็นคนสั่งไม่ไม่ให้โยมอุ้มกับโยมโอมสั่งหลวงพ่อ เออ ว่ายังไงแบบไหน เน้นหน่อยนี่มาอยู่จากมือเน้นหน่อยนี่มาอยู่นี่ฮะ ได้จากมือมาอยู่นี่ จำได้บ่
บ่ได้ครับ
โอ้ยมันบ่เอาไปโยนลงน้ำ มาอยู่จากมือจำบ่ได้กัน อยู่สามวันสี่วันห้าวันอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งก็จำได้หมด อันนี้มาเล่นน้ำพ่มแปมพ่มแปมจำจำบ่ได้ เห็นเณรน้อย อย่างนี้นะโยมอุ้ม หวนนึกถึงเมื่อห้าสิบปีก่อน หลวงพ่อเป็นอย่างนี้ แต่ไม่เหมือนอย่างนี้ ไม่เหมือนกัน ของผ้าต้องโอ้ยเอาให้งามเรียบร้อย เป็นอย่างนั้น <coughs> ถ้าจะเล่นต้องแอบเล่น <laughs> เออ ไม่ได้หลวงพ่อท่านโอ้ยดุมากเลย ไปเห็นน้ำห้วยอยากเล่นน้ำห้วยแอบลงไปเล่นน้ำห้วย เอ๊ะมันอะไรฟืดบึ้ม ฟืดบึ้ม ค้อน หลวงพ่อทั้งค้อนทั้งก้อนดินมา ที่ไหนได้โอ้ยน้ำผามันอยู่มาอยู่นี่ตัวนี้คุณว่า หลวงพ่อท่านตามไปเจอที่เดียวโอ้ย เออ อายุสิบขวบไปเป็น เด็กวัด สิบเอ็ดขวบ สิบเอ็ดกับสิบสองเป็นพ่อขาว สิบสามเป็นสมณเณร เป็นสมณเณรแล้ว ในปีที่อายุสิบสามปีสิบสามขวบ เดินธุดงค์จากบ้านข้ามเขาใหญ่เดินอย่างเดียว เดินอย่างเดียว ข้าม โอ้ยเสียงช้างเสียงเสือร้อง ครูบาไปด้วย โอ้ยก็พูดให้เณรกลัว ครูบาท่านบอกว่า ช้างที่มันร้องนี่มันอยากกินคน โอ้ เราตกใจอุ้ยช้างกินคนด้วยเหรอ โอ้ยกลัวจนตัวสั่น เราเราไม่รู้ว่าช้างมันกินอะไร อ่าแต่ครูบาเนี่ยพระเนี่ยไปโกหกเราว่าช้างกินคน เออ เออ นั่นคือเป็นสมณเณร เดินธุดงค์ไปหลายๆที่ ยี่สิบเอ็ดปีจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ อยู่พรรษาเดียวก็ ไปธุดงค์ที่นี่ทั่วทั่วทั่ว ไม่รู้จะทั่วขนาดไหนเพราะว่า ยี่สิบปีหลวงพ่อไม่ได้กลับบ้านเลย ไม่ได้ส่งข่าวเรื่องทางบ้านนี่คือไปธุดงค์ ยี่สิบปีเต็ม ทางเหนือนับได้อยู่สิบสองปี ไปอยู่ทางเหนือสิบสองปีลำพูนลำปางเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตั้งแต่ถนนหนทางไปอำเภอปายไปมันยังมีเป็นดินเป็นหินอยู่ ไม่ได้ลาดยางเท่าที่ควรเลย อย่างนี้ นี่คือชีวิตรวมแล้วอยู่ในสมณเพศนี้ห้าสิบปี เออห้าสิบปีอยู่อยู่อย่างนี้แหละถามว่านานไหมนิดเดียว เหมือนมันแป๊บเดียวเพราะอยู่ด้วยใจอยู่ด้วยความเคารพศรัทธาอยู่ด้วยความพออกพอใจจริงๆแม้ว่าบางทีมันจะทุกข์บางทีเป็นเณรนี่ทุกข์ บางทีเคยร้องไห้อยู่หลายครั้งเป็นเณร เป็นพระก็เคยร้องไห้ อยู่ในดงในป่าร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้เพราะเหตุไรเพราะว่าโอ้เราทำทุกอย่างแล้วเดินจงกรมก็แล้วนั่งสมาธิก็แล้วอะไรก็แล้วเอ๊ะทำไมมันไม่เห็นธรรมรู้ธรรมทำไมมันไม่สงบสักทีเอ๊ะครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติอยู่ในศาสนาอยู่ตั้งแต่เก่าๆเราอ่านแล้วเจ็ดวันท่านบรรลุแปดวันท่านบรรลุหนึ่งเดือนสิบห้าวันโมคคัลลาสารีบุตรท่านบรรลุอันนี้เราทำแทบตายเมื่อไหร่มันจะบรรลุสักที ร้องไห้ ร้องไห้ง่วงก็ง่วงอะไรก็โอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างฝนตกทั้งคืนทั้งวันอะไรเคยไม่ได้นอนเลยไม่ได้นอนฝนตกแล้วก็เราก็นั่งยองๆฝนตกนี่มันไหลไปตามตูดเรานี่ นั่งยองๆเพราะว่าไม่มีที่พัก ไม่มีกุฏิไม่มีอาคารอะไร กดก็กลางไม่ได้กลางกดไม่ได้นั่งยองๆเอา เอาผ้ามาคลุมหัวแล้วก็กอดบาตรเอาไว้ กอดบาตร กอดบาตรเอาไว้นั่งอยู่อย่างนั้นอยู่ทั้งคืน พอมาฟังครูบาอาจารย์ทีนี้มันโล่ง ท่านบอกว่าไม่ต้องไปคิดมากหรอก <coughs> ไอ้ที่เราทุกข์ในการทำความเพียรนี้มันนิดหน่อย ทุกข์นี้คือเพื่อสุขไปข้างหน้า แต่คนทั้งหลายชอบเอาสุขใส่ตัวเองหาสุขคิดว่ากินแล้วสุขดูแล้วสุขเล่นแล้วสุขอันนั้น สุขแล้วเขาจะทุกข์อยู่เร็วๆนี่แหละ อืมท่านว่าอย่างนั้น บางทีหัวเราะแป๊บเดียว หันหลังให้เท่านั้นร้องไห้ แป๊บเดียวที่หัวเราะด้วยกันนี่แหละอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนี่แหละ ทุกข์สุขของเขานี่เพื่อจะทุกข์อยู่ใกล้ๆนี่ <laughs> เออเป็นอย่างนั้นแต่ทุกข์ของเรานี่แหละเพื่อจะปลดเปลื้อง เออทุกข์อันนี้แหละมันจะปลดเปลื้อง พันธนาการคือกิเลสตัณหาราคะอะไรออกจากจิตจากใจทุกข์ของเรานี่แหละเพื่อจะปลดปลดเปลื้อง เพื่อจะถอนถอนภพถอนชาติท่านบอกอย่างนั้นโอ้มันเกิดกำลังใจคิดไปเถิดเรานอนอยู่ในท้องแม่กี่เดือน แม่เราอยู่ไฟแล้วกี่เดือนแม่เราอุ้มกี่เดือนไอเรานั่งสมาธิไอเราตากฟ้าตากแดดตากฝนนี่ไม่เท่าไหร่ท่านว่าโอ้ฟังแล้วมันมันได้กำลังขึ้นมามันได้กำลังขึ้นมา กำลังนี้คือเรียกว่ากำลังศรัทธา ศรัทธาพละวิริยะพละขันติพละเป็นพละเป็นกำลังให้เราดำเนินชีวิตไปดำเนินชีวิตไปด้วยศีลด้วยธรรมโอ้ยมีศีลมีธรรมเป็นที่พึ่งมัน เออเหมือนมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นึกถึงครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาหลวงปู่เสาหลวงปู่อะไรก็แล้วแต่แต่ก่อนท่านอยู่ในดงในป่ามันคงคงจะจะกว่านี้ เราแค่นี้เองว่าอย่างนั้นมันก็เลยเหมือนว่าทุกข์อยู่กับเราเดี๋ยวนี้มันน้อยนิดมันน้อยนิดมันคลายไปนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงพระพุทธเจ้า โอ้ยมันปลื้มอกปลื้มใจที่ได้อยู่อย่างนี้มันปลื้มอกปลื้มใจไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงหรือเปล่าเนาะ <laughs> คิดเหมือนเราหรือเปล่าก็คงไม่คิดแหละถ้าคิดก็คงไม่ออกไปอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร อ่าอ้าวที่นี่วกกลับมาหาพวกเราทั้งหลาย ที่มาวันนี้ พาญาติพาโยมมา สร้างบารมีสนับสนุน ทำสถานที่ ให้มันน่าดูขึ้นมาพอที่จะ ช่วยกันได้ ในการสร้างประโยชน์ให้โลก ให้สังคม ให้ตนให้คนอื่น ก็เรียกว่าเสียสละต่อกันและกัน อันนี้เราทำด้วยกันทำดีด้วยกันทำอะไรด้วยกัน ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครทุกคนแต่ว่ามาทำร่วมกัน รวมแล้วเขาว่าทำดีด้วยกันทำดีร่วมกันถ้าทำดีร่วมกันไปชาติไหนชาติไหนมันก็จะได้ทำอีก คนที่เขาทำร้ายต่อกันและกันคิดดูเถอะประเทศยูเครนกับประเทศรัสเซีย <laughs> เดี๋ยวนี้กำลังใส่ร้ายกันอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> เออเอาเอาร้ายไปให้กันเอาลูกระเบิดใส่กันเอาขีปนาวุธใส่กันโอ้ยอะไรหลายๆอย่างอันนั้นเขาเคยทำร่วมกันมาเขาก็จะทำกันไปทำกันไป ให้จบมันไม่จบอืมให้หมดมันไม่หมดมันก็จะต่อกันไปต่อกันไปต่อภพต่อชาติไป ต่อไปด้วยด้วยสิ่งที่มันไม่ดี อันนี้เรามาทำสิ่งที่ดีๆร่วมกัน เคยทำมาแล้วแต่ก่อนๆมาทำอีก การกระทำร่วมกันให้มันดี เรามาคิดร่วมกันในสมองของเรา ให้มันดีแล้วมีปากที่นี่เราก็พูดกันด้วยดี เท่านี้แหละทำดีร่วมกันทำดีด้วยกันพูดดีด้วยกันคิดดีด้วยกันคิดทำไป ในที่สุดดีอันนั้นแหละ นิดๆหน่อยๆขึ้นมาฟื้มันจะเกิดเป็นพลัง เป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรทั้งๆที่ ไม่ได้สายเลือดเดียวกันหรอก อยู่คนละมุมด้วยกันอยู่คนละมุม หลวงพ่อไปอยู่กับกะเหรี่ยงแปดปีเก้าปีสิบปีสิบเอ็ดสิบสองปีอยู่ไปมาเดี๋ยวนี้เอ้ยกะเหรี่ยงเนี่ยลงมาบวชด้วยอ้าวคิดถึงเอาลูกเอาหลานลงมา อ่าอย่างนี้เป็นต้นคิดถึง คิดถึงเพราะอะไรคิดถึงเพราะคุณงามความดีเคยได้ทำร่วมกันนี่แหละมันทำให้ระลึกถึงกันอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันอ่ามันเป็นสิ่งที่จะให้ระลึกถึงกันด้วยดีพอนึกถึงแล้วเป็นยังไง สบายใจ ถ้านึกถึงคุณงามความดีที่เราทำด้วยกันนี่แหละนิดๆหน่อยๆถ้าทำมากก็ดีใจมากปลื้มใจมากสุขใจมาก ไม่ต้องมายกยอสรรเสริญอะไรกันหรอกแต่ว่าทำดีร่วมกันนี่แหละพูดดีร่วมกันนี่แหละแล้วก็คิดดีร่วมกันนี่แหละมันจะเป็นพลัง ให้ดีอันนี้ทำให้จิตใจของเราเนี่ยชื่นใจว่าโอ้เรายังมีเพื่อนอยู่โน่นมีหมู่มีคณะมีอะไรต่างๆนานาไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดาย คนเห็นแก่ตัวคนนั้นจะโดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีอะไรแม้แต่พ่อแม่ก็ยังไม่มีเฮ้ยไม่ได้เลี้ยงกูมาหรอกอะไรต่างๆนานา อย่างนี้เป็นต้นพี่ก็ไม่ใช่พี่น้องก็ไม่ใช่น้องเอาไปมาเพื่อนก็ไม่ใช่เพื่อน ในที่สุดคนคนนั้นจะเป็นคนโดดเดี่ยวแม้จะอยู่ในหมู่ฝู งอะไรต่างๆนานาเพราะคนนั้นก็ไม่ใช่มิตรคนนี้ก็ไม่ใช่พี่คนนี้ก็ไม่ใช่น้องคนนั้นก็ไม่รักเราคนนี้ก็ไม่รักเรา ในที่สุดตัวเขาเองก็จะไม่รักตัวเขาเอง เพราะความคิดชนิดนี้อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงนี้แหละ ให้ขยันให้ขยัน ผ้านี่ผ้ามาสร้างบารมี จากนี้ไปเสร็จเรียบร้อย เราก็ลงไปงานเลยทีนี้ ที่เลื่อยเครื่องก็ทำต่อไป ในเครื่องตัดหญ้า ต้นกฐินนับลงต้นกฐินบ้านเฮาแหละ เกษตรแมน ตัดออกซะติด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 ต้นเล็กๆน้อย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 ๆส่วนต้นใหญ่เก็บไว้ก่อนดูก่อนเก็บไว้ก่อนแต่ว่าต้นเล็กๆน้อยๆมันเอาเอาใหม่อีกทีนึงแล้วจะไปชี้ให้ มีเครื่องอยู่สี่ ที่นี่คาดก็ถือไปนั่ไม่กวาดถือไปนั่ อืมถือไปนั่เอาแบ่งครึ่ง เครื่องตัดหญ้ากับคาดกับไม้กวาด นี่ครึ่งหนึ่งคนเรามาประมาณสักโหลเศษๆก็แบ่งครึ่งรถเคนครึ่งหนึ่ง รถเคนก็ครึ่งหนึ่งเลย อยู่ข้างล่างสามสี่คนข้างบนอีก นิดหน่อยหนึ่งคนสองคน ช่วยกันไปอย่างนี้มีดถือไปนั่ ไผจะเอาเครื่องไผจะอยู่กับรถเคนก็แบ่งกันไปเลย ทีนี้อาหารดูอาหารจะเป็นยังไงอาหารเอาคิดดูงานเราวันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า คิดว่าห้าชั่วโมงนี้ก้อนหินก็คงจะเสร็จ ไม่เยอะเท่าไหร่ตามไหลตามไหลนั้นไป คิดว่า บ่ายโมงคงได้กินข้าวนะ บ่ายโมง แม่ครัวเฮ็ดไว้บ่ายโมงกินข้าว กินข้าวเสร็จคิดว่าบ่ายสองถ้ามันเสร็จ ก็คงจะกลับได้อยู่ คงจะไม่นอนอีกแต่มั้งโยมอุ้ม <laughs> คิดว่านะคิดว่างานคงไม่มาก คิดว่าอย่างนั้น คิดว่าเป็นไปได้อยู่ หลวงพ่อมีกิจนิมนต์อยู่ที่มูลนิธิบ้านอาลี ของวันที่ยี่สิบสามเช้าก็จะ บินไป อย่างนี้ก็กลับไปเตรียมตัว ไปแสดงธรรมไปทำบุญอยู่ที่มูลนิธิบ้านอาลีกรุงเทพ อย่างนี้อ้าวเข้าใจเนาะเข้าใจเดี๋ยวมันจะสาย รับพรเนาะรับพรรับพรทีนี้ <coughs> อ้าวตั้งใจ ยะถาวาริวหาปูลาปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยะถามณีโชติรโส ยะถา สัพพะโลโค วินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวา อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังภา ลังอายุโตภลโตติโล วันนาโตปฏิภาณโต สุขัสสะตตเมธาวีสุขังโสอธิกาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโต ทีคายุยาสวะโหติยถายตุปปะชติติ ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติ ภาวันตุเต อ้าวไหว้พระพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ไป มนต์
การนี้นะคะ ไป
ปลาผัดผัดปลา